ดวงดูดทรัพย์ 5 วันเกิด เฮงหนัก รับทรัพย์นับล้าน ชีวิตแฮปปี้หนี้หายเกลี้ยง 1. สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ช่วงครึ่งปีหลังนี้ คุณจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลง ทั้งรูปแบบที่ดีขึ้นและแย่ลง แม้ว่าดวงชะตาของคุณนั้นจะทุกข์ยากลำบากแค่ไหน ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะดวงของคุณนั้นจะสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ จะมีแต่ความร่ำรวยมาแทนที่ คุณมีเกณฑ์ที่ดีที่จะได้รับธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ หลังจากนี้จะฟื้นตัวได้ ความร่ำรวยจะมาหาคุณ 2. สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น การเงินถือว่าโชคเข้าข้าง ดวงชะตาที่เคยทุกข์ยากลำบาก การเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้น และฟื้นตัวได้หลังจากติดขัดมานาน ขอให้ระมัดระวังการใช้จ่ายที่สิ้นเปลือง เพราะมีแนวโน้มว่าคุณจะให้รางวัลตัวเองมากเกินไป การเงินจะค่อยๆราบรื่น มีโอกาสได้หยิบจับเงินทองล้นมือ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ ดวงชะตาปัง หยิบจับทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่าง ไม่พบเจอปัญหาหนักเหมือนช่วงที่ผ่านๆมา การเงินก็ดีเช่นเดียวกัน คุณจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ แม้อาจจะมีหนี้สินอยู่บ้าง แต่ก็เป็นหนี้สินด้านสินทรัพย์ อีกทั้งการลงทุนต่างๆ จะสามารถต่อยอดได้เป็นอย่างดีในอนาคต มีกำไรเป็นแสนเป็นล้าน ชีวิตสุขสบาย เฮงตลอดทั้งปี 4. สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ การงานอาจต้องเจอดาวราหูอยู่บ้าง จึงเผชิญกับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ แต่ด้วยความที่มีดาวพฤหัสคอยส่งเสริมทำให้มีผู้ใหญ่สนับสนุน และเห็นคุณค่าในงานที่ทำ คุณจะประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงาน ส่วนการเงินนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินสินทรัพย์ก้อนใหญ่ อาจจะเป็นบ้าน รถ แถมมีโอกาสลุ้นโชคลาภอย่างที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันอีกด้วย การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะเข้าข้างคุณ 5. สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ คุณจะได้ประสบการณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น แก่ตัวคุณ รวมถึงจะมีข้อเสนอสิทธิประโยชน์พิเศษจะมามอบให้คุณ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่จะต้องรีบไขว่คว้าไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคุ้มค่า แถมดวงชะตามีโชคลาภลอยเข้ามาอีกด้วย การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะถูกรางวัลใหญ่ สมดั่งใจนึกอย่างแน่นอน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ